Hey guys, do you know who I am? Let me tell you something. Come closer, baby. You know about Blacklist Secret. You คงไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง crazy. Alright, you wanna call me baby แต่ยังไม่เข้าใจถึง power of lady. Be yourself, bitch. We are Blacklist Secret.
เช้านี้นะคะ นินแล้วก็นิกแล้วก็น้องเนิร์ดอุ้ยตายครอบครัวนอนหนูกำลังจะไปเลยงานแต่งขวัญไม่น่าเชื่อว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เราแบ่งกันเป็นทีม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  อันนี้ก็คือทีมแรกนะคะ ออกตั้งแต่เช้าเลย7:30ออกก่อนเพื่อน
ทีมรอดอหนึ่ง
<laughs> ทีมรอดอทีมทหารหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีทีมวาเลนไทน์น้องจีดแล้วก็ริคาโดก็จะออกเป็นทีมที่2ออกประมาณ 10 โมงของวันนี้แหละ แล้วก็ถัดไปก็จะมีตุ๊ดกับโกะไปอีกคันนึง แล้วก็มีแม่มดกับแฟนนะคะ ไปเครื่องบินก็ทุกคนจะไปรวมตัวกันที่จังหวัดเลย ตื่นเต้นเวอร์เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะอลวนแค่ไหน
อยู่สนามบินค่ะทุกคนง่วงมากตื่นเช้ามากวันนี้กำลังก็ทางเรานะคะ อัปเดตจากทาง กล้อง3กล้อง2ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่กล้อง <laughs> ยังไม่ตื่นเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากนะคะกับเจ้าสาวในวันพรุ่งนี้ทางเราขับรถไม่ไหวเราสองคนก็เลยบินไปนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนอยู่นู่น นะจ๊ะ
ยังไม่ถึงไหนเลยก็คือแบบแวะอะโรตีสายไหมหนึ่งคือนินกับเนิร์ดอยากกินพร้อมกันงงมากเดี๋ยวจะพันให้น้องกินนะคะ
Tell me everything if you love me, and tell me all about the things you're hiding.
ถึงแล้ว
แล้ว
ขับรถเก่งมาก
7 ชั่วโมง
ยมไหม
ยมมาก ตอนนี้คุณพลภวีเช็คอิน โรงแรม
ถึงห้องพักแล้วทุกคนห้องก็คือกว้างมากจริงๆจองมาใน Agoda เราจองมาเป็นห้องใหญ่1เตียง ห้องก็คือใหญ่มาก มี3เตียงนอนแต่คือห้องนี้ก็คือนอน2คน เตียงโอเคไหม
Yes, good. You can sleep in the bed. This is my
ก็คือดีแล้วเผื่อเวลาแบบทะเลาะกันตีกันเราก็จะได้แบบ เลือกเอาเลยจะนอนเตียงบนหรือเตียงล่างจริงๆที่เนี้ยห้องเนี้ยเหมาะกับแบบว่านอนรวมกับเพื่อนนะคะ
ง่วงนอน
이 도시를 떠나 우린 멀리 가. 왔던 길이 기억나지 않을지 몰라도 I'll be alright, alright. But I'll be alright, alright.
How about location?
Location is good.
Right?
Because
It's connect to Phetchaburi.
We are Blacklist Secret.
เฮ้ยเจ้าสาวหนึ่งเฮ้ย
ตำนานมาแล้ว
เอาแบบให้หายใจไม่ออกค่ะยืนอย่างเดียวห้ามนั่ง โหมึงกูกลัว
พี่ขอแบบยืนอย่างเดียวห้ามนั่ง
เดินกันได้รองเท้าพี่เจบุญเส้นก็ประมาณนี้แหละ
ใช่สมัยก่อนเนาะ
เฮียพออีเนิร์ดสูงแล้วเป็นอีกแบบนึงไคลี่หนึ่งเป็นไรอะข้างหน้าน่ะ
เล็บซ้ายไลท์ขวา
รักกันมากมั้งอย่าทิ้งเด็กไว้ในรถ
I forgot about this.
หัวก่อน
Sit.
จ๊บ
กินปูอยู่แล้วแม่ปูอะไร
สั่งมา พวกมึงรู้จักคำว่ารูขุมขนกันไหมเนี่ยสามคนเนี้ยไม่มีรูขุมขนสักคนกูงงมาก ครอบครัวของฉันประกอบด้วยน้องสาวคนโต น้องสาวคนกลางและน้องสาวคนเล็กและอะไรเนี่ยสุชาติกำลังจะพาทางเราไปเชียงคาน
It's just dangerous, man.
มึงเขาคู่กันมากเลยเขาเหมาะสมกันแล้วล่ะ พอดีค่ะเลยเหมาะสมที่สุด
แรงว่ะบูลลี่แล้วหรือเปล่า
ไม่เหมาะแล้วเหมาะกับคุณไทยมากเพลงนี้
อันนี้คือริคาโดวางยาอีกแล้วหนึ่ง
อ๋อ
จริงมึงเดี๋ยวหัวมึงจะฟัง
เดี๋ยวผัวกูปูพงศิษฐ์คัมภีร์ต่อ
เครื่องบิน
อยากมีอันจะกินที่ดอก
We are Blacklist Secret.
เอาเพื่อนเหลืองแดงได้อยู่นะ
สวยดาหนัง
งานบุญงานบวชอีกแล้วค่ะ
จริงค่ะ
อ่ะคุณลาทอมเซอร์นิคูลัส
เซอร์นิคูลัสลาทอม
We are Blacklist Secret.
สวัสดีจากช่อง 2
ดีครับ
กูเป็นช่องสองแล้วมึงเป็นช่องหนึ่ง
อ่ะเหรอเอาก็ไปช่องหนึ่งสวัสดีค่ะจากช่องหนึ่งนะคะ รายงานสดโดยนินินพัฒน์วงศ์พันธ์และแม่มดรัตนวารีนาประกอบและ
รัตนาวลีหน้าประกอบ ราชด
เกลียดสีผมได้ปะ
ไม่ได้ไอ้สีไม่ชัดเลย
หนาวมากมึงเลย
จริงตอนเนี้ยคือจะ8 โมงแล้วมันควรจะอุ่นได้แล้วปะ
มึงเรียกเรียมพลก่อนเลทแล้ว1 นาที
เออ คิดว่า Nurseryus จะมาคนแรกแต่ผิดคาดวันนี้ Nurseryus มาสาย อีจีทำอะไรน้องหรือเปล่าวะ กูเริ่มสงสัยแล้ว
ฮัลโหลว่าไง
Handsome and beauty
Ready.
Ew. With the pollution sunset theme and the sunset from England. It's like always in the fog, right? Going in the fog. Yes, Sultan it's be like this. So bright. มันเอาจริง
สรุปคือนี่คือเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวที่แท้ทรูนะคะ
안녕하세요
โอ้ยมิดา ตายแล้วอีตุ๊ดมาเพื่อฆ่าอีขวัญโดยแท้
ฮัลโหลเข้าแล้วเนี่ย
คือปกติคุมเท้าไม่ใช่เหรอแม่
มึงกูได้ยินเสียงหัวเราะมาจากฝั่งนู้น
ไป ไปก็พา
เอ็นดูชุดน้อง มีและซ่อน โอ้ my god ไม่เคยเห็น Nurseryus ในลุคนี้มาก่อน ตัดภาพมาที่ฝั่ง sunset จริงๆ
หวานค่ะ
The dress is Chanel, YSL, the bag is Dior.
The dress is Chanel, the shoes YSL, the bag is Dior.
ปะปะปะ walk ชาวบ้านมาแล้ว สวยจังมีแต่คนสวย
ชุดพี่นี่สวยมาก สีมาเจนต้า
จริง
ๆมึงให้ทายว่ากี่บาท
กี่บาท
270 บาท
เฮียโคตรดี
ของกูก็ 350
ข้างหลังมีความ blend in นะคู่เนี้ย
ได้ไหม
blend
ของชำร่วย ของชำร่วยน่ารัก
อันยองผู้ชายอยู่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
ไม่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาตัวจริงมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
ขอยืมหน่อยต้นพี่ขอยืม
มีประโยชน์นะ
รับในหรอ
คันคันนม
เมื่อกี้อ่ะที่เดินกันมา
น่ารัก
Package down, package down, package down,
In the city, dripping drive at night. Rocks in the city, dripping
พร้อมหรือยังข้างล่างพร้อมหรือยังครับ เอาพร้อมหนึ่ง สอง สาม เจ้าสาวเล่นเองเลยเจ้าสาวเล่นเองเลย เอาพร้อมหนึ่งสองสาม โอ้โห
City only feel alive. Heart is really on the kill my life. I saying bitch on my mind. Deep breath, bitch on my mind. City only.